สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาเที่ยวนะคะ น้ำพุร้อนสันกำแพงค่ะ เรามีบริการอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราจะพาไปทัวร์ค่ะ ไปกันเลยดีกว่า และป้ายนี้นะคะก็จะเป็นป้ายแนะนำบริการต่างๆ ภายในกิจการของเรานะคะ บริการแรกนะคะก็จะเป็นบริการบ้านพักพร้อมออนเซ็นค่ะ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ เป็นแอร์อินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มต่างๆนะคะ แล้วก็บริการที่ 2 จะเป็นบริการเต็นท์นะคะ บริการเต็นท์พร้อมเครื่องนอนค่ะ นักท่องเที่ยวสามารถ พกเต็นท์มาเองได้นะคะ หรือว่ามาเช่าที่นี่นะคะ ทั้ง เครื่องนอนแล้วก็สถานที่ค่ะ แล้วก็บริการที่ 3 ก็จะเป็นบริการห้องประชุมจัด สัมมนาจัดเลี้ยงนะคะ บริการที่ 4 ก็จะเป็นเช่าสถานที่จัดกิจกรรมนันทนาการนะคะ แล้วก็ยังมีบริการนวดแผนไทย บริการแช่อาบน้ำแร่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูแต่ละบริการต่างๆนะคะและสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาไปบริการต้มไข่นะคะ แล้วก็น้ำแร่แช่เท้าค่ะ ค่ะแล้วระดับแรกเลยนะคะ ที่นักท่องเที่ยวมาแล้วต้องใช้บริการนะคะ ก็คือบริการซื้อบัตรผ่านทางนะคะ ของทางกิจการเรานะคะสำหรับผู้ใหญ่นะคะ มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ท่านละ 40 บาทนะคะ แล้วก็เด็กนะคะ อยู่ที่ท่านละ 20 บาทเท่านั้นเองค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากเราซื้อบัตรเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปจุดบริการต่อไปค่ะ ไปกันเลยค่ะ
I'm unsure about everything that
และอันดับแรกนะคะ ที่เรามาถึงเราก็ต้องวัดอุณหภูมิก่อนนะคะ และหลังจากที่เราวัดอุณหภูมิเสร็จนะคะ เราก็จะมาลงนะคะ เป็นเวลาเข้าออกนะคะ รายชื่อแล้วก็เบอร์โทรค่ะ เป็นการลงทะเบียนเข้าใช้บริการภายในกิจการของเรานะคะ หรือว่าถ้านักท่องเที่ยวสะดวกนะคะ ก็สแกน QR code ได้เลยค่ะ เป็นของไทยชนะนะคะ ของทางกิจการเราเองค่ะ ค่ะ แล้วมาจากหลังจากที่เรา ลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาดูมาตรการนะคะ ป้องกัน เชื้อไวรัสโคโรนานะคะ ก็จะมีมาตรการสวมหน้ากากอนามัยนะคะ วัดอุณหภูมิ แสดงบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ หรือที่เราลงทะเบียนเมื่อกี้เองนะคะ หรือว่าท่านนักท่องเที่ยวที่สะดวกก็สแกน QR code ของไทยชนะนะคะ ที่นี่เราก็มีมาตรการให้เว้นระยะห่างนะคะ แล้วก็มีจุดบริการแอลกอฮอล์ให้ทุกจุดบริการเลยค่ะ
There's a place in the unknown.
ค่ะและสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินเข้ามาภายในนี้แล้วนะคะ ที่สงสัยว่าจะไปท่าน้ำแร่ไปตรงไหนนะคะ ไปลานจอดรถบ้านพักตรงไหนนะคะ แล้วก็จะมีป้ายนะคะ แนะนำนะคะ บอกว่านวดแผนไทยไปทางซ้ายนะคะลานแคมปิ้งนะคะ ห้องอาบน้ำแร่หรือน้ำพุร้อนค่ะเราก็จะมีป้ายแสดงการแนะนำนะคะ เป็นทิศทางบอกนะคะไปทางไหน แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแผนที่ค่ะ แผนที่ณตอนนี้นะคะ จุดที่เราอยู่นะคะ ก็จะเป็น นี่นะคะ เราไปซื้อบัตรมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เดินมานะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ที่เป็นช็อปออฟฟิศก็อยู่ทางนั้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงหมุดสีชมพูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ บ่อต้มไข่นะคะ เราก็จะผ่านทาง kids pool นะคะ ก็คือสระน้ำแร่เด็กนะคะ แล้วก็ต้มไข่อยู่ตรงนี้นะคะ
Sunshine, kiss my cheek, it's all that I can do. Just like
นี้นะคะก็จะเป็นป้ายนะคะ แสดงถึงแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็จะยกตัวอย่างแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะคะโดยมีน้ำพุร้อนสันกำแพงนะคะสวนสัตว์เชียงใหม่น้ำตกแม่ยะนะคะ อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังแล้วก็ออบหลวงของเรานะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นแผนที่นะคะ แสดง จุดบริเวณที่เราอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่น้ำพุร้อนสันกำแพงนะคะ อยู่ตรงนี้เนาะ รอบๆไปด้วยอำเภอแม่ออนอำเภอดอยสะเก็ดแล้วก็อำเภอสันกำแพงนะคะ บริเวณโดยรอบของเรานะคะ เหนือลำปางไปเชียงรายก็จะมีนารัฐนะคะ แห่งสหภาพเมียนมาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมีจังหวัดแม่ฮ่องสอนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ค่ะและสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่สนใจอยากจะมาต้มไข่ออนเซ็นของเราที่นี่นะคะ ก็ถือว่าเป็น signature ของน้ำพุร้อนสันกำแพงเลยนะคะ เรามีบริการ นี่นะคะ ซื้อขายไข่ เรามีไข่ไก่นะคะ แล้วก็มีไข่นกกระทานะคะ ไข่ไก่นะคะ ตะกร้าละ 20 บาทค่ะ ส่วนไข่นกกระทานะคะ อยู่ที่ราคาตะกร้าละ 40 บาทเท่านั้นเองค่ะ ซื้อ1ตะกร้านะคะ 20 บาทนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ เป็นน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็ช้อนสำหรับตักไข่นะคะ นี่ค่ะ
Wow.
หลังจากที่เราได้ไข่มาแล้วนะคะ เราก็จะไปจุดบริการบ่อต้มไข่ค่ะ ไปกันเลย
There's a place in the unknown. We can feel safe and letting go.
เราจะแวะถ่ายรูปก่อนนะคะ
Beneath the
เราจะแวะถ่ายรูปก่อนนะคะ
Says we've always been okay, always been okay.
ค่ะแล้วจะขอเพิ่มเติมนะคะ นี่ก็จะเป็นบ่อสำหรับต้มไข่ของเรานะคะ ซึ่งจะมีอุณหภูมิสูงถึง 105 องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็ยังมีบ่อเล็กอีกหนึ่งบ่อนะคะ สามารถเลือกได้ค่ะว่าจะไปต้มบ่อไหนนะคะ ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นจุดที่ น้ำพุร้อนของเราพุ่งขึ้นมานะคะ ก็จะมีความร้อนสูงนะคะ ก็ ค่ะ นี่นะคะ ถ้าใครจำไม่ได้เราก็จะมีหมายเลขนะคะ หมายเลข8นะคะ9แล้วก็10นะคะก็เราจะได้จำได้หรือว่าเราหมายเลข8นะคะเราก็ฟังไป สำหรับใครที่จำไม่ได้หรือว่ายังไงนะคะ เรามีหมายเลขนะคะสำหรับป้ายไข่นะคะ เราจะมาดูเวลาสำหรับการต้มไข่นะคะ นี่นะคะป้ายนี้นะคะสำหรับใครที่สงสัยว่าเราจะต้มยังไงให้เป็นไข่ออนเซนแบบว่าลวกสุกนะคะ หรือว่ายางมะตูมอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะมีป้ายแนะนำค่ะ อย่างไข่ลวกนะคะ ก็3 นาทีค่ะไข่ยางมะตูมนะคะ 5-6 นาทีอย่างนี้เป็นต้นค่ะ หรือว่าใครชอบแบบสุกเลยนะคะ ก็ 10-15 นาทีนะคะ เหมือนที่บอกค่ะว่าอุณหภูมิในบ่อต้มไข่ของเรานะคะ อยู่ที่ 105 องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งอาจจะมีไอน้ำนะคะ หรือว่ามีน้ำเดือดนะคะ ที่อาจจะกระเซ็นออกมาได้นะคะ ก็ใครที่มานะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังในบริเวณนั้นด้วยนะคะ และในระหว่างที่เรารอไข่สุกนะคะ เราก็จะมาแช่เท้ารอค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แช่เท้าได้ฟรีค่ะ
All but tired of my wings and I'm scared.
ค่ะ แล้วก็บริเวณ ลำธารแช่เท้าของเรานะคะ ก็จะมีอุณหภูมินะคะ สูงตั้งแต่ 50-55 องศาเซลเซียสนะคะ จะร้อนสุดตรงหัวลำธารทางโน้นนะคะ ก็คือทางบ่อต้มไข่นะคะ แล้วก็จะเบาบางลงนะคะ ตั้งแต่กลางลำธารจนถึงปลายลำธารอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีข้อควรระวังต่างๆนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ ในบริเวณ ธารน้ำแร่แช่เท้านะคะ เราจะไม่ให้เด็กหรือว่าใครนะคะ ผู้ใหญ่ก็ตามค่ะลงว่ายน้ำนะคะ เพราะว่า เรามีสระบริการน้ำแร่อยู่นะคะ แล้วก็จะมีข้อควรระวังต่างๆทางโน้นค่ะ ก็จะเป็นข้อปฏิบัติในการใช้ลำธารแช่เท้านะคะ
The waves says we've always been okay, always been okay. Every day starts with the morning news. I have to turn it off just to make it through, just like you.
I'm just like you. I go outside to feel the breeze and let the sun.
และเราก็ได้ไข่ต้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมารีวิวอยู่ที่ 2 จุดบริการก็คือจุดบริการบ่อต้มไข่แล้วก็ลำธารแช่เท้านะคะ คลิปหน้าเราจะพาไปรีวิวจุดบริการไหนนะคะ สามารถติดตามเราได้นะคะ ที่เพจน้ำพุร้อนสันกำแพง หรือว่าช่องทาง YouTube นะคะ น้ำพุร้อนสันกำแพงเช่นกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
There's a calm beneath the waves. Says we've always been okay. Always been okay. There's a place in the unknown. We can feel safe in.